สวัสดีครับ FC ทุกท่าน และผู้ที่ชื่นชอบบอนนาไทยด่าง ต้นนี้เป็นลูกของมณีบูรพานะครับ อีกหนึ่งรางวัลชีวิต อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ จากคนเลี้ยงบอนนาที่ได้รับครับผม น้องเขา คลี่ใบใหม่ล่าสุดออกมาครับ วันนี้ครับ ขอบติดชมพูเลยนะครับ กระดูกกลางเป็นสีชมพูครับ ด่างฮับเลยนะครับด่างฮับเลย นี่ครับผม ลูกของมณีบูรพานะครับ ลูกของมณีบูรพา ต้นนี้ไปไหลนะครับ ต้นนี้จากใบไหลนะครับ นี่ครับดูกันชัดๆเลยครับ ผม น้อง สูงได้ฟุตกว่าๆแล้วครับผม สวยงามมาก สวยงามมากเลยครับ ชัดๆเลยครับ ไม่เหลืองนะครับ ไม่เหลืองแล้วก็ ไม่ขาวครับ ออกสีนวลๆครับ ออกสีนวลๆ ออกเป็นสีครีมนะครับ เป็นคล้ายๆสีครีมเลย ดูครับขอบใบเป็นสีชมพูเลย ด่างฮับเลยครับด่างฮับครับ ลำตรงลำต้นเหมือนกันหมดครับลำต้นคอใบนี่เป็น สีม่วงๆเลยครับ เป็นสีชมพูเลย เป็นสีชมพู ด่างไม่กล้องไม่โฟกัส คอใบเป็น ต้นนี้เป็นสีชมพูเลยครับ ใบก่อนๆหน้านั้นก็ ด่างมานิดหน่อยครับ ด่างติดใต้ใบเป็นสีขาวเลยครับ ลูกของมณีบูรพา ขาวหมดด่างขาวจุดๆแต่ใบแรกที่ตัดไปนี่ เป็นสีขาวนะครับ พอดูใบนี้ออกมาเป็นสีครีมเลยครับ สีครีมสวยๆเลย ติดชมพูด้วยครับ ติดชมพูมาเลยครับ ติดชมพูออกมาเลยครับผม สวยงามมากครับผม แล้วก็นี่เป็นอีกต้นหนึ่งอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับผม ที่วันนั้น ให้ดูในคลิปก่อนที่น้องเขาเพิ่งคลี่หลอดมาหน่อยๆครับผมลูกของมณีห่อทองนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะให้ดูครับว่าน้องเขาคลี่ใบสุดมาแล้ว สวยงามขนาดไหน ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ นี่ครับ น้องก็คลี่ใบสุดมาแล้วครับ เนี่ยใบก่อนหน้านั้นครับ ที่ให้ดูครับ นะครับ ลูกของมณีห่อทองนะครับ น้องเขาคลี่ใบสุดมาแล้วครับนี่ สวยงามมากครับผมมีขาวด้วย มีเขียวมีขาวมีเหลือง มีมิ้นท์ โอ้มีหลายเฉดสีมากครับ ไล่เฉดสีกันสวยงามมากเลยครับ และนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ลูกของมณีห่อทอง น้องเขาด่างมากครับ ด่างจน ทั้งใบนะครับ แต่ครึ่งใบนี่ จะด่างฮาร์ปแบบ นั่นเลยครับ ทนแดดไม่ไหวครับ ใบค่อนข้างไหม้ นี่ครับ ให้ดูชัดๆเลย ฝนลงมานิดหน่อยครับ วันนี้เช้านี้ น้องเขาด่างเยอะครับ ด่างทั้งใบครับ แต่ว่าอีกครึ่งอีกโซนครึ่งนึงนี่ จะด่างแบบชัดเจนครับ อีกครึ่งใบที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็มีด่างครับ น้องเขาทนแสงไม่ไหวครับ ใบไหม้หมด ขนาด กรองแสงแล้วก็ยังไม่อยู่เลยครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอ ฝาก FC ทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ก็ฝากช่องของยาจก studio ด้วยครับผม สวัสดีครับ